สวัสดีครับผมกุ้งธีรภัทร เทศทอง รับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยทุกรุ่นนะครับ วันนี้เจ้าของพระ ไม่ได้ส่งรูปมาในไลน์ไม่ได้ส่งรูปในเฟซแต่ด้วยความรู้สึกคืออยากได้ตอนนี้อยากมีเหรียญเหรียญนี้ไว้เก็บสักหนึ่งเหรียญ จึงไปค้นหาใน Facebook เมื่อคืนนะครับ ปรากฏว่ามีเหรียญให้เลือกเป็นจำนวน เกือบ10เหรียญนะครับแต่รู้สึกว่าสะดุดใจ ชื่นชอบเหรียญนี้มากที่สุดครับสะดุดตาสะดุดใจกับเหรียญนี้หลายๆอย่างรวมกันไม่ว่าจะเป็นสภาพพระรวมถึงการเลี่ยมกรอบที่เลี่ยมมาสวยงามนะครับ
Okay.
ปัจจัยอย่างแรกเลยคือการเลือกเช่าพระที่ผมเลือกมองเหรียญนี้คือจมูกพระนะครับแล้วก็การลงยารวมไปถึงสภาพสีผิวของพระทำให้ เลือกเช่าเหรียญนี้นะครับวันนี้เดินทางมาถึงที่จังหวัดอยุธยานะครับมาเช่าพระหลวงพ่อรวยที่จังหวัดต้นทางของหลวงพ่อรวยเลยซึ่งพื้นที่ของวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยก็อยู่ที่อยุธยาในอำเภอภาชี
Okay.
วันนี้นัดกับเจ้าของพระไว้ที่หนึ่งครับ ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอยุธยา วันนี้มาเช่าพระกันนะครับเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับไปดูกันว่า จะได้เช่าเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นอะไรที่ผมรู้สึกสะดุดใจแล้วก็ชื่นชอบเหรียญนี้นะครับจริงๆเหรียญนี้มีให้เลือกทั่วไปแต่เหรียญนี้รู้สึกว่าชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เช่ากันหรือไม่นะครับ บรรยากาศการเช่าพระต่างๆนะครับหรือใครมีพระอื่นๆนะครับของหลวงพ่อรวยรุ่นต่างๆเนี่ยส่งมาได้ที่ LINE @kung888 หรือที่ Facebook ธีรภัทร เทศทองส่งมาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านแท้ปลอมอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่แท้เดี๋ยวบอกด้วยว่าปลอมตรงไหนดูอะไรยังไงนะครับถ้าแท้มีราคารับเช่าครับเดี๋ยวไปติดตามดูกันครับ
ในขณะที่ได้พูดคุยกับเจ้าของพระนั้น ไมโครโฟนตัวที่บันทึกเสียงเกิดขัดข้องทำให้ไม่ได้ยินเสียง จึงขออนุญาตมาในรูปแบบการอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยการได้พูดคุยกับเจ้าของพระนะครับ เริ่มต้นจากผมตามหาเหรียญเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อรวย ซึ่งมีความรู้สึกอยากได้เก็บไว้นะครับ เลยตามหาเหรียญที่มีสภาพสวยที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้นะครับ เมื่อคืนผมไล่ดูประมาณเป็น10เหรียญ แต่ชื่นชอบเหรียญนี้ของพี่คนนี้เขานะครับ เป็นจังหวะเดียวกันตรงกันกับที่เจ้าของพระนำพระออกมาปล่อย เนื่องจากมีเหตุจำเป็น เจ้าของพระได้พูดคุยกันว่ามีความจำเป็นที่จะต้องนำเงินส่วนนี้ ไปจ่ายค่างวดรถ จึงนำวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยมาปล่อยให้ผมนะครับ ซึ่งผมได้ทักไปถามโดยที่ มีความบังเอิญอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าของพระท่านนี้ไม่ได้มีเหรียญเหรียญนี้แค่เหรียญเดียวนะครับ ยังมีอีกหลายๆชนิด เช่นเลสหลวงพ่อรวยรุ่นไตรมาส59รวยรวยรวย เนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ ซึ่งเจ้าของพระเปิดราคา เลสเส้นนี้ไว้ 20,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยถึงรายการหลักที่ผมจะได้ไปเช่าก่อนคือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อกะไหล่ทองลงยาสีฟ้าชุดกรรมการนะครับ ผมได้ไล่ดูราคาแล้ว เป็นเหรียญที่แพงที่สุดเลยนะครับ อันนี้เป็นเลสที่หยิบขึ้นมาดูนี่คือเลสที่เจ้าของพระเปิดไว้ราคา 20,000 กว่า ซึ่งมีสภาพสวย พร้อมเลี่ยมเงินอย่างดีนะครับ นี่คือหลายๆชิ้นหลายๆอย่างจริงๆทีแรกเนี่ยตั้งใจจะไปดูแค่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์แค่เหรียญเดียว ที่ผมหยิบขึ้นมานี่คือลูกสะกดนะครับ รุ่นบูชาครูเนื้อเงินนะครับ ออกวัดเชิงเขา เจ้าของพระแจ้งว่าเปิดไว้ราคาประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ ก็หยิบมาดูพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับการศึกษาการสะสมของพี่เจ้าของพระท่านนี้ เจ้าของพระท่านนี้แจ้งว่าเขาเริ่มต้นจากการเก็บพระย่อยๆก่อนนะครับ นี่ก็เป็นการ คำนวณราคากันคร่าวๆ เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะมาเช่าแค่1เหรียญเหรียญเดียวนะครับ แต่มีอีกหลายเหรียญเช่น เหรียญรวยทันใจ ปี 2558 นะครับ เหรียญรวยทวีคูณ และนี่ผมได้เตรียมเงินสดเพื่อมาเช่ากับพี่เจ้าของพระท่านนี้นะครับ ในจำนวนเงินหลักหมื่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมจะมาเช่าแค่เหรียญเดียวเลยเตรียมเงินมาเท่านั้น แต่ปรากฏว่าเจ้าของพระมีพระเพิ่มเติมอีก ผมจึงต้องโอนเงินเพื่อเช่า ต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้มาแล้วเสียเที่ยว เจ้าของพระก็พูดว่าอยากให้มาแล้วอยากให้เช่าเลยทีเดียว ไม่อยากให้คลาดกัน ไม่อยากให้เสียเที่ยว จึงได้โอนเงินไปเพิ่มเติมอีกเกือบหมื่นนะครับ ที่ได้เช่ามาวันนี้ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งเราจะมาสรุปนะครับ นี่คือการโอนเงินให้เจ้าของพระในส่วนต่างที่เหลือ นี่เป็นการเช็คกันเพื่อให้สบายใจว่าได้รับเงินในส่วนที่โอนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนรายการอื่นๆ เป็นรายการที่ราคาในใจเราทั้งสองคนอาจจะยังไม่ตรงกัน จึงทำให้ได้เช่ามาประมาณ 3 รายการเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูรายการวัตถุมงคลที่ได้เช่ามาในวันนี้พร้อมๆกันครับ อ๋อและอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโควิด -19 ในช่วงนี้นะครับ
ก็ได้เช่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยที่เดินทางมาเช่าที่อยุธยาวันนี้นะครับ คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2559 ครับ เหรียญนี้เนื้อกะไหลทองลงยานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ หลวงพ่อรวยนั้นปลุกเสกนะครับ จัดสร้างขึ้นวาระที่หลวงพ่อรวยนั้นเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมงคลสิทธาจารย์นะครับ เหรียญนี้ที่บอกว่าสะดุดตาสะดุดใจมากเลยคือเหรียญนี้ เลือกเช่ามาเพราะว่าเลี่ยมกรอบได้สวยงามนะครับ มีการรับประกันทองเปอร์เซ็นต์ทองที่แน่นอนนะครับ แล้วก็สภาพพระเนี่ยสวยมากนะครับ สภาพพระสร้างมา แบบไหนผมคิดว่าเจ้าของเก็บรักษาไว้ดีมาก จึงอยู่แบบนั้นนะครับ เหรียญนี้นะฮะ ถ้าในยุคก่อนหน้านี้นะครับ ราคาก็จะสูงถึง โอ้โห น่าจะประมาณเกือบ 20,000 ครับ แต่วันนี้นะครับก็ได้เช่ามาจริงๆเหรียญเนี้ยผมไล่ดูในกลุ่มใน Facebook ต่างๆเนี่ยเคยราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 12,000 10,000 นะครับ แต่วันนี้ตัดสินใจเช่าเหรียญนี้มา เพราะว่า ราคาแพงที่สุดเลยนะ ราคาเหรียญนี้แพงที่สุดเลย แพงกว่าเหรียญอื่นๆ เหรียญนี้อยู่ 15,000 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญอื่นๆในเฟซเนี่ยก็อยู่ 10,000 12,000 นะครับ แต่วันนี้คือมีมูลค่าสูงจริงๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็มีความสวยงาม การเลือกเช่าพระนะครับ อันดับแรกเลยให้ดูที่ความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ เรื่องของเรื่องเลยคือชอบกรอบ แต่ว่ากรอบเนี่ยให้ดูเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ กรอบพระความสวยงามของกรอบเนี่ยให้ดูเป็นอันดับสุดท้าย อันดับที่1เลยคือให้ดูความสวยงามของเหรียญจมูกเหรียญการลงยาสภาพผิวความสมบูรณ์ต่างๆ หน้าหลังดูให้ครบถ้วนก่อนนะครับ อันดับรองลงมาคือให้ดูที่ เลขโค้ดแล้วกันครับ เลขโค้ดนะครับ การต่อโค้ดที่ชัดเจนความสวยงามนะครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ให้เลือกสภาพพระเป็นอันดับแรกความสวยงามของพระนะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นก่อนจะคำนึงดูความสวยดูเลขโค้ดดูอะไรก็แล้วแต่ให้ดูว่าเหรียญนี้เป็นของแท้ก่อนครับดูพระแท้ดูยังไงแนะนำไว้ใน
Okay.
YouTube เรียบร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับส่วนเหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญที่เช่ามาคือเหรียญรวยทันใจปี 2558 นะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าช่วยเช่ามาจริงๆนะครับเพราะว่าราคามูลค่าจริงๆอ่ะไม่ถึงขนาดนี้นะครับเหรียญนี้เช่าสูงกว่าตลาดบอกเลยครับ เจ้าของน่าจะเปิดมา 5,200 นะครับก็ต้องช่วยเช่าเขาไว้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ รู้ว่ามีแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวไม่รู้ว่ามีเหรียญอื่นๆด้วยแต่คุยไปคุยมาเมื่อคืนนะครับเจอคุยกันใน Facebook ปรากฏว่ามีเหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญครับ เหรียญนี้นะครับแล้วก็มีเหรียญอื่นๆยังรวยทวีคูณนี่ครับ ก็คือที่ได้เช่ามาวันนี้ครับเดินทางมาที่จังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็ได้จ่ายเงินเช่าพระในจำนวน หลายหมื่นครับจำนวนหลายๆหมื่นเตรียมเงินสดมาไม่พอต้องโอนไปด้วยเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ที่ได้เช่ามานะครับจริงๆเจ้าของพระยังมีรายการอื่นๆแต่ว่าราคาอาจจะยังไม่ตรงกันทำให้การซื้อขายยังไม่เกิดขึ้นได้เช่ามาประมาณ3เหรียญครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเดินทางกลับกันครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านมีกินมีเก็บไม่เจ็บไม่จนครับสวัสดีครับ